Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีใครรู้ชอบพี่อาเมดแต่พี่
ไม่
ไม่เมื่อกี้งงนะว่าออมเล็ตร้องไห้ทำไม
เมดจ้า
ก็ไม่มีใครดูช่องเขาแล้วก็จะลบช่องเขา
เออ เป็นอะไรหนูเป็นอะไร
ออมเล็ตไม่ตั้งใจถ่ายอ่ะ
หนูเคยรู้ชอบพี่อาเมดนะมีคนกบย้ายให้100,000
เหรอ
ล้าน
100,000 ล้านเลยเหรอเวอร์
ใกล้ถึงร้านยัง
นี่ก็คือวันเนี้ยพ่อเอ็มมาถ่ายคลิปนะครับ ช่อง SHERBET FUNNY คือน้องเฌอเบ็ทเขาได้โล่แล้ว อันนี้พ่อเอ็มแค่เอามาอวดนะ ใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูในช่อง SHERBET FUNNY นะครับ อันนี้เป็นช่อง Omelet Kids Club นะ
นอนนอน ให้นอน
อ้าว โล่ดำอีกแล้ว ออมเล็ตเก็บให้หน่อย
นอนนอน
นี่
นอน
อันนี้คือช่องโล่ของช่องน้องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับก็มา
น้องก็ชอบกินน้องเจอเจ
ร่วมแสดงความยินดีกับน้องเฌอเบ็ทของเราด้วยนะครับผม
นี่น้อง เขาน่าชอบเป็ด
ซึ่งสังคมในช่องน้องเฌอเบ็ทอะคอมเมนต์ค่อนข้าง toxic นะครับแบบด่าน้องเฌอเบ็ทเยอะมาก แต่ตอนเนี้ยตั้งแต่พ่อเอ็มกลับมาเปิดคอมเมนต์ช่องออมเล็ตอะโอ้สังคมช่องออมเล็ตน่ารักมาก มีแต่เพื่อนๆแบบมากดไลค์มาพูดคุยกันดีมากเลยนะมาชื่นชมออมเล็ตอะ แบบออมเล็ตน่ารักเฌอเบ็ทน่ารักมากพ่อเอ็มก็อยากให้สังคมของช่องน้องเฌอเบ็ทอะไม่มีการเข้าไปคอมเมนต์ toxic กันนะครับนี่และนี่ก็คือโล่เงินของน้องเฌอเบ็ทนะครับภาคภูมิใจมากโล่เงินอันเนี้ย ไม่ใช่ของน้องเฌอเบ็ทคนเดียวนะรู้ว่าเป็นของใครด้วย เป็นของพี่ออมเล็ตด้วยนะพี่ออมเล็ตช่วยถ่ายแทบทุกคลิปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวแบบ
ใช
ถ้าไม่ได้พี่ออมเล็ตนี่ก็แบบว่าไม่มีคนติดตามแน่เลย
่
แต่เมื่อกี้พี่ออมเล็ตเขาร้องไห้เพราะว่าพ่อเอ็มบอกเขาว่า
เดี๋ยว
ช่องออมเล็ตเน่าแล้ว
ช่องออมเล็ตอะเน่าแล้ว
ไม่ทำแล้ว
หนู
เน่าจะลบคลิปทิ้งให้หมดเลยเขาก็เลยเสียใจร้องไห้นะครับ
มีอะไร มาม่า
แต่จริงๆพ่อเอ็มไม่ทำหรอกเพราะว่าพ่อเอ็มก็จะเก็บไว้เป็น memory นะมา
แม่อูขาแม่อู
เอาดูดิแค่พูดก็เสียใจแล้ว
แม่อู
ดูดิ
แม่อู
แค่พูดนิดเดียวเขาก็จะเสียใจแล้วเห็นไหม
เสียใจเรื่องอะไรอ่ะลูก
เขาก็ไม่อยากให้ลบคลิปอย่าได้มีคลิปตอนเด็กใช่ไหมความทรงจำตอนเด็กใช่ไหม
ไม่มีใครลบหรอกล
ไม่มีใครลบหูรอก
กใครจะกล้าลบอะคะ
ใช่ไหมออมเล็ตไปดูชอบเดี๋ยวนี้เขาชอบเปิดช่องตัวเองดูนะไม่รู้แล้วก็บอกว่า ขอดูคลิปลูกตอนเด็กๆได้ไหมใช่ไหมใช่ไหมชอบดูคลิปตอนเด็กใช่ไหม ตอนที่แบบว่ายังเป็นแบบ baby อยู่เลยตอนที่แบบว่ายังไม่มีคนกด
หนูมีอะไรบอก
subscribe เยอะๆเลย
ตอนที่พี่โจจิต น่ารักมากโจพี่โจจิตพี่เมย์น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงตอนโตไม่น่ารักเหรอ
โจพี่เมย์จะน่ารักอยู่นะ น่ารักมากเลย
เออ เออเห็นไหมน้องยังชมลูกเลยจริงๆสองคนนี้เขารักกันนะเพื่อนๆเอ
เช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อน
แล้วก็
อ
เดี๋ยวถ้าหนูอยู่ยูทูบอะหนูจะไปยูช่วยพี่เมย์หนูจะกบไลค์ช่วยให้พี่เมย์ด้วย
หนูต้องเข้าไปกดนะหนูไม่ได้เข้าไปกบพูดชัดๆกด
หนูจะกบ
หนูรักกบหนูรัก กบ
ไร
กบไม่ใช่กบ
กดลูกก
กด
กดกด
ดไลค์
กดใหญ่
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กดฉันแชร์
ให้ช่องพี่ออมเล็ตคิดขับด้วยค่ะ
จบยังไม่ใช่ไม่ได้ไม่
ออมเล็ตแล้วออมเล็ตรู้สึกยังไงบ้างที่น้องได้โล่แล้ว ก่อนหน้านี้ออมเล็ตก็ได้มาแล้วนะ
ยังไงอีก
ฮะ
ยังไงอีก
อยากได้อีกออมเล็ตก็ขยันหน่อยนะ
ออมเล็ตใกล้จะล้าน sub แล้วใครที่ดูอยู่หลายคนนะครับดูช่องเรามานานแต่ยังไม่กด sub ก็มีนะช่วยกด subscribe ให้ออมเล็ตด้วยนะครับ
เดี๋ยวอันนี้พี่เบจะได้เป็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เบจะได้น่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดู นี่อันนี้คือลาโต้ลาโต้พ่อเอ็มซ้อมไปได้ไกลมากแล้วนะ
ยาโต ยาโตไป
นี่พ่อเอ็มซ้อมจนแบบมือเขียวเลยเห็นไหมมัน
ไป ไกลมาตัวจ้ะ
ไหน
ฟาดตรงเนี้ยจนเขียวเลยขอยืมเล่นก่อนสิพ่อจะโชว์ skill ก่อนขอยืมโชว์หน่อย
เราจะให้พ่อเอ็มกับออมเล็ตนะคะเขาโชว์
ขอยืมโชว์เล่นหน่อย
โอ้ย
การเล่นลาโต้ลาโต้นะ ก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันนิดนึงอ่ะดูออมเล็ตนะนี่ออมเล็ตนะดูพ่อเอ็มนะ
ดูของพ่อเอ็มดูของพ่อเอ็ม
เออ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  เป็นไงเก่งไหม
บางทีพ่อเอ็มก็ทำได้นานนะเฮ้ยอย่าแย่งสิรอก่อนจิ
มาดูพ่อเอ็มกันดีกว่านะ พ่อเอ็มเขาจะโชว์ฝีมือของเขานะ ไป นี่ โอ้ยเจ็บไหมเจ็บหรอ
เจ็บพ่อเอ็มถึงต้องเอาผ้ามาพันนะเห็นไหมนี่เห็นไหม
ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะ ผ้ากกน
ต้องเอาผ้ามาพันตรงข้อมือนะเวลาเล่นอ่ะเมื่อกี้พ่อเอ็มเทพมากดูอีกทีหนึ่งช้าๆชัดๆดู
อ่ะ
อย่าเข้ามาใกล้นะ
3 2 1
นี่เราต้องเหวี่ยงให้มันอย่างนี้ก่อนให้มัน ท้องห่างมาแล้วพอได้จังหวะปุ๊บ
โอ้เฟี้ยวมากแม่อูหัดเล่นยังไม่ได้เลยนะ
อ่ะน้องเฌอเบ็ทลองโชว์หน่อยออมเล็ตได้ไหม
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามา
ออมเล็ตได้แต่เหวี่ยงนะครับแต่ยังเหวี่ยงขึ้นไม่ได้นะ น้องเฌอเบ็ทก็ได้แต่แบบว่า อย่างเงี้ย
ได้อยู่นะพ่อเอ็ม
ไม่เอาแม่เคยได้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวเอง
ไหนขอลองของออมเล็ตหน่อยขอลองของออมเล็ตหน่อยสีเขียวของออมเล็ตนะ ดูนะ ดูนะ ดูนะครับ
ดูพ่อเอ็มกับน้องเฌอเบ็ทนะสองคนเลย
ดู
โอ้ เก่งมากเลย
เก่งมากเลยนะครับ
ออมเล็ตอ่ะ
ออมเล็ตโชว์ท่าแบบท่าไม่ตายออมเล็ตดิท่ายากท่ายากอ่ะ
ถ้า basic อ่ะ basic อ่ะเฌอเบ็ทดูของเฌอเบ็ทหน่อยพ่อเอ็มดูของเฌอเบ็ทหน่อย
ลูกขอหนูก่อน
ดูน้องเฌอเบ็ทด้วย
อ่ะดูน้องเฌอเบ็ทก่อนนะ ใกล้แล้ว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  เออได้อยู่นะ
ดูออมเล็ตดูออมเล็ตโชว์ท่ายากหน่อยดูออมเล็ตโชว์ท่ายากอย่าบอกใครท่านี้ท่าส่วนตัวเลยนะหนึ่งสองสาม
ดูออมเล็ตหน่อยเร็วลูก <laughs> มีเขย่าขาด้วยอ่ะ
เขาบอกว่าลาโต้บนกับลาโต้ล่างไง
เออ
เนี่ยอันนี้คือลาโต้บนนะอันนี้ลาโต้ล่าง
อ่ะ
ดูนะ อันนี้คือท่า basic
พ่อเอ็มมันใช่หรอ
ได้
เออ
อย่างนี้ก็ได้
เก่งอ่ะนี่เป็นไงล่ะเจ็บอุ้ยน้องเฌอเบ็ทควงได้ด้วย
ใช่เหรอ
เออ ควงมั่วๆนะพ่อเอ็ม
เนี่ยมันจะเขียวเห็นไหมเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะฟาดมันจะเขียวหมดเห็นไหมมันจะช้ำเราต้องหาผ้ามาพันเวลาเราซ้อมเราต้องหาผ้าพันมันปวดมันโดนกระดูก
ถ้าอยากเล่นเป็นก็ อ่ะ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 
อ๋อ
เอ
โอเคครับก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศตอนเลิกเรียนเพิ่งไปรับเขามาจากร้านนะครับเพราะว่าวันนี้ไปรับช้าก็พาเขาไปถ่ายร้านเครื่องเขียนมาเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเขาชอบให้ไปถ่ายร้านเครื่องเขียนไปถ่ายเดินซื้อนู่นเดินซื้อนี่เพื่อนๆเขาชอบดูนะครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะมากโดยเฉพาะร้านเครื่องเขียนพ่อเอ็มก็เลยไปถ่ายร้านเครื่องเขียนใกล้ๆโรงเรียนให้แล้วเดี๋ยวตัดเสร็จจะลงให้ดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะก็มายินดีกับน้องเฌอเบ็ทด้วยได้โล่แสน
อ
sub แล้วเรามาฉลองกับน้องเฌอเบ็ทกันมา เอาเลยฉลองน้องเฌอเบ็ทกัน เดี๋ยวฝากแม่อุ๊ถือก่อน
อ่ะ
นี่คือการฉลองแบบนักฟุตบอล จับขาน้อง
อ่ะ
จับขาน้อง สองข้าง
โอ้ย
โยนขึ้นฟ้าหนึ่งสอง
ไป
<laughs>
เอาอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงโยนฉลองนี้หนึ่ง
เอาใหม่อ่ะให้พ่อเอ็ม
อย่าหนีบหนึ่งสอง
เย้ เย้
มาเชียวมาเชียวมา
พี่ออมเล็ตทำไม่ได้หรอก ไม่เอานะเดี๋ยวน้องตกนะลูก เอ
โอเคฝนจะตกแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้งสองช่องเลยนะครับแล้วก็มีช่องเกมด้วยสำหรับคนที่ชอบเล่น
อ
Roblox นะครับไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ไปด้วยก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้ยล้มล้ม
อุ้ย
ล้มมึนมึนล้ม
อุ้ยเป็นไงเจ็บไหมลูก
ล้ม ล้มล้ม
เจ็บจัง
เจ็บจุ้มหมูเอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ฝนตกแล้วไปดีกว่าปะ
บ๊ายบายค่ะ สนุกใหญ่เลย